ซุมไฟเป็นไงบ้างครับ ซุมไฟเป็นไง <laughs> โชว์พื้นนะโชว์พื้น <laughs> วันนี้มาวิ่งเทรลเลยครับ วันนี้เริ่มจาก เส้นหลังมช นี่ครับ จะขึ้นทางวัดฝายหิน จนถึง หน้าวัดพระธาตุก่อนนะครับ ถ้ามีแรงต่อก็ขึ้นขุนช้างเคี่ยน วันนี้ตอนนี้รอสมาชิกอีก2ท่านครับ
เจ็บนี่ครับ
มาแล้วครับอีกหนึ่งท่าน
เจ็บแบบ
รอโคตรนานเลย
บะยับแบบบรรลุกเลย
เริ่มเข้าสู่ความทรมานของร่างกายนะครับ วันนี้สมาชิกมา3คนครับ
หาร่างกายมาทำงาน
1 2 3คนครับ อีกท่านหนึ่งไม่ลุกครับ ไม่ตื่นครับ ตามเดิม วันนี้เริ่มจาก หน้าร้านเบสแคมป์ครับ วอร์มขาไปก่อน วอร์มขาไปสัก5 กิโลครับ เดี๋ยวค่อยวิ่ง ลงเอา เนินต้อนรับครับ เนินแรก ก็10แล้วครับ โอ้โห เขาสุด นู่นเขาสุด ฉายาใหม่ครับ นู่นเขาสุด วันนี้ใส่ซุมฟรายขึ้นมาครับรองเท้าหนนวิ่งเทรล ดูครับ
นวัตกรรมใหม่ครับ
ขาลงจะรอดไหม ส่วนขายาวคนนี้ ไปก่อน สวัสดีครับ นี่ครับเดินวอร์มมาประมาณ1 กิโล
ก่อนวิ่งนะนี่คือรสชาติ
อันนี้ นี่เดินวอร์มขามาก่อน1 กิโลมาเจ้าก็มาถึง จุด เทรลจริงๆแล้วครับ เส้นทางเดินศึกษา
มันมีแยกไปเลย
วัดผาลาดครับ ศึกษาเส้นทางก่อนครับ
ตกตะเคียนคู่อะแล้วที่เรามาให้จะมาเส้นนี้ ก่อน
ถ้าจะแม่นนะ
ไม่หรอ
นี่คือ7 โมงละ
ไม่หรอไม่เข้ามา
ไป
มันวนหากันเลย
ได้เวลาเดินทางต่อครับ เข้าป่านิดๆแล้วครับ เริ่มกายขาแล้วครับ คันขาแล้วครับ ชันเหมือนกันนะครับ โอ้โห สวยมากครับทางนี้ โอ้โห ดูระดับความเอียงของการยืน ดูดิ ดูดิ นู่น โอ้ นู่นไปแล้วค่อยเป็นนู่นครับ โอ้โห อย่างชันนี่ เจอแสงแล้วครับ โอ้ โอ้โห โอ้โห เป็นไงบ้างครับ จิบจิบ นี่
แรงในจิ๊บจิ๊บ
ไปต่อครับ ตัดขึ้นทางถนนนิดหนึ่งครับ ก่อนขึ้น เทรลอีกรอบ ช่วงที่สอง ถึงแล้วครับ ขวามือ จุดนี้ชันอีกแล้วครับ จุดเทรลจุดที่สอง ตรงน้ำตกผาลาดครับ ไปเลยครับ <laughs> แย่งยัง หมดแรงแล้วครับ เดินต่อไป โดนทิ้งอีกแล้ว โอ้ ดูสิ แล้ว ความชันสุดท้าย ก่อนถึงโค้งขุนกันครับ เดี๋ยวขาแรงเขาขึ้นนี่ครับ ดูสิครับดูเขาวิ่งขึ้นสิครับ โอ้โหโคตรแรงเลย อีก ดู เห็นแสงริบหรี่ เห็นแสงสว่างลำไร ลัดทางนี้ไหมครับ ไม่ลัดดีกว่าครับ เหนื่อย ดูสิครับ นู่น ถึงโค้งขุนการแล้วครับ ประมาณอีก300 เมตรถึงหน้าวัดบรรทัด
ขึ้นถนนได้หรอ
ขึ้นไหน
ดูต่อครับ เดินขึ้นถนน
ไป ถึงหน้าวัดแล้วครับ อ้าว ผมเคยไปสุดด้วยอ่ะ แมวเหมียวแมวเหมียวแมวเหมียว แมวเหมียวเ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 มียว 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 แมวเหมียวเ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 มียว
กำลังดูใครคิดอยู่ ไปไหนข้างบนอ่ะ อ๋อ พูดอย่างนั้นเนี่ยมันโค้งเคิร์ฟอ่ะ มันกดมาอ่ะ ที่เดี๋ยวเข้าห้องน้ำก่อนนะ ห้องน้ำ ตรงนี้ หมดแรงก็เดินสิครับ ตอนนี้เราเดินจากหน้าวัดพระธาตุ ขึ้นมาจุด บริการพัก ป่าสนครับ เดี๋ยวเลย นั่นพักนักท่องเที่ยวอีกไป500 เมตร ก็จะตาขึ้นทางเที่ยว ขึ้นไปลานกลางเต็นท์ดอยปุย ครับ นั่ง เดี๋ยวเราจะ อาจารย์
หลังจากที่เราหลงทางมาประมาณ1 ชั่วโมง
<laughs> แล้วก็มาเจอ
ดู หลงทางมา1 ชั่วโมง เดี๋ยวเราจะไปตามหาพระแม่กัน
ทางเข้า ห้วยคอกม้าครับ ไปครับ มันมีคนอู้กี้ว่า เราจะมาเปิดทางใหม่ สมเลยครับได้เปิดทางใหม่แต่ครับ หลงเลยครับ แค่นี้นะครับเดี๋ยวเจอกันป่าสนครับ บายบาย
ยังเหลือแบงแบงหนึ่งอัน
ตอนนี้เราขึ้น มาได้ 10.48 กิโลครับ แต่น่าจะ 11 กว่าแล้ว เพราะว่าเมื่อกี้ลืมกดนาฬิกา นั่งพักระหว่างทางครับ ซูมไฟเป็นไงบ้างครับ ซูมไฟเป็นไงบ้าง
โชว์พื้นนะโชว์พื้น
ใส่กิ๊ก
จะขาลงรู้เรื่อง เฮ้ยนั่งยืนหน่อยพุงออก เติมน้ำก่อน เติมน้ำแล้วไปต่อ โอเค
มาที่ไหนวะเนี่ย
แล้วเจอกัน อ้าวเดินแล้วเหรอครับ ไม่ อ่อน ลมลื่นโคตร สดชื่นครับ อ้าวทำไมมันยากขนาดนี้ อ้าว ดูความชันด้วย นี่กำแพง ภูพระตำหนักภูพิง ยาว อีกนิดเดียวครับถึงละ แต่ชันชิบหาย ขาตึงหมดเลย ใกล้ถึงถนนแล้วครับ เห็นถนนลำไรแล้วครับ อยู่นู่นถนนครับ เราจะได้ไปกิน มาม่า เฮ้ยนี่ กินต้มมาม่าครับ ที่ ลานกลางเต็นท์ ดอยปุย ดูความชันดิครับ ไม่ต้องพูดถึงขาขึ้นเลย ตะคริวแดก ถ้าขึ้นแหมรอบนี้ตะคริวแดกแน่ นี่เห็นถนนแล้ว ก็มาแล้วค่ะ ครับ แม่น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  ลานสวนมีไหนล่ะ ตอนนี้เรามาถึง พระตำหนักภูพิงค์ ไปแล้วครับ ร้านค้า เดี๋ยวแวะกินข้าวตรงนี้ก่อน แล้วก็ลงเลยครับวันนี้ กินเอฟนะ พระตำหนักภูพิงค์ ขาไม่ไหวแล้ว เกินโควต้าเวลาแล้วครับ วันนี้เอาถึงนี้ก่อนเดี๋ยววันหน้าค่อย เจอกันใหม่ แวะแดกกาแฟสักนิดนึง เอาเลยครับมาม่าครับ ว้าย โอเคครับแดกมาม่าก่อนครับ
มันหล่นผู้แรงไหมอยู่ด้านนั่นแหละ
กินมาม่าก่อน ไปไหนไก่หมดหรอ มา มาม่า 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 วันนี้เราได้กินมาม่าแล้ว
มากที่สุด เกือบไม่ได้แดก
แต่ไม่ใช่ที่จุดชมวิวดอยปุย เรามาถึงแค่ ภูพิง <laughs> เราจะ DNF ตรงนี้นะครับ ไม่ไหวแล้วครับ เวลาก็เกิน กำลังก็เกิน แดกมาม่าดีกว่าครับ โอ้ จบแล้วครับ